รถไฟความเร็วสูงลาวจีนใกล้เสร็จแล้ว และคาดว่าจะเปิดบริการทันวันที่ สอง ธันวาคมนี้อย่างแน่นอน สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ผมจะมานำเสนอความคืบหน้ารถไฟความเร็วสูงของพี่น้องประชาชนลาวกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว และคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อย่างแน่นอน โดยนายสมสะหวาดที่ปรึกษารัฐบาลและพรรคประชาชนปฏิวัติลาวนะครับ ก็ซึ่งเป็นผู้เกี่ยวข้องกับโครงการรถไฟความเร็วสูงลาวจีนนั้นนะครับ ได้กล่าวว่าการก่อสร้างนั้นได้แล้วเสร็จไปมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และพร้อมเปิดเดินรถทันกำหนดการ ในวันสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างแน่นอน โดยเส้นทางนั้น ลาวจีนนะครับนั่นก็มีมูลค่าก่อสร้างนะครับโดยประมาณ ห้าจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และคาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์นะครับภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ต้องขอแสดงความยินดีและตื่นเต้นแทนพี่น้องชาวลาวด้วยนะครับที่เร็วๆนี้จะมีการขนส่งและการคมนาคมที่ทันสมัยนะครับได้ใช้เดินทางโดยสะดวกและน่าจะทำให้การท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของประเทศลาวนะครับมีการขยายตัวและเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วและเส้นทางนี้นะครับก็เป็นเส้นทางสำคัญที่จะเชื่อมกับรถไฟความเร็วสูงไทยจีนด้วยเหมือนกันซึ่งของไทยนั้นนะครับก็จะเริ่มจากกรุงเทพมหานครไปยังนครราชสีมาและไปที่หนองคายจากหนองคายนะครับก็จะไปเชื่อมต่อที่เวียงจันทน์ และคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับส่วนตัวผมเองนั้นก็ตั้งใจไว้ว่าถ้าสถานการณ์โควิดคลี่คลายแล้วก็ประเทศลาวนะครับเปิดพรมแดนให้เข้าไปเที่ยวได้เมื่อไหร่ก็จะลองใช้บริการดูซึ่งตัวผมเองนะครับก็ชอบเดินทางท่องเที่ยวและก็เคยได้ไปเที่ยวประเทศลาวนะครับแต่เป็นฝั่งลาวใต้นะครับซึ่งอยู่ติดกับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแต่เส้นทางรถไฟลาวจีนนั้นก็จะอยู่ทางด้านลาวเหนือและประเทศลาวนะครับก็ได้ชื่อว่ามีความสวยงามทางด้านการท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาและน้ำตกซึ่งก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยอย่างมากเลยทีเดียวที่ผ่านมาใครคิดว่าถ้ามีโอกาสนะครับจะไปเที่ยวประเทศลาวบ้างไหมอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับความคืบหน้าของรถไฟความเร็วสูงไทยลาวจีนถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับผมจะติดตามข่าวคราวและนำเสนอความคืบหน้าในโอกาสต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับและตอนนี้เรามาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของสถานที่ท่องเที่ยวในลาวใต้ที่ผมเคยเดินทางไปเที่ยวมานะครับขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ